ค่ะ อันนี้ก็คือ การเลี้ยงแบบผสมผสานนะคะ ระหว่างหอยนานะคะ กับกบนะคะ ซึ่งหอยนาก็ จะเป็นหอยที่ อร่อยนะคะ ในตลาดเขาจะขายกิโลละ130 บาทโดยประมาณนะคะ หอยนาลักษณะจะเป็นยังไงก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เปลือกเขาจะเป็นสีขาวนะคะ นี่ เปลือกหอยนานะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็คือเปลือกของเขานะคะ ส่วนเปลือกหอยเชอรี่ก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกของเขานะคะ เล็กๆนี่นะคะ อันนี้คือลูกของเขานะคะ เวลาเขาร้อนเขาก็จะมุดตัวลงดินนะคะ เนี่ยเขาจะมุดตัวลงดินนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้คือเวลาเขาร้อนเขาก็จะมุดตัวลงดินนะคะ จะเห็นว่าเปลือกเขามันจะเป็นสีขาวนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่เขาจะมุดตัวลงดินนะคะ เนี่ย นี่นะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้คือหอยนานะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเขามุดลงไป เพราะว่าถ้าอากาศร้อนนี่เขาก็จะมุดลงไปนะคะ ส่วนนี้ก็นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกบนะคะ เนี่ย กบ อันนี้คือการเลี้ยงแบบอิงธรรมชาตินะคะ นี่เลย กบ นี่นะคะ กบอารมณ์ดีนะคะ เป็นกบอารมณ์ดีนะคะ ส่วนอาหารที่ให้กบกับหอยนาก็คือจะเป็น มูลสัตว์นะคะ มูลสัตว์ก็มูลสัตว์อะไรนะคะ ก็คือขี้วัวนะคะ มีขี้วัวขี้ควายแล้วก็ เขาจะกินขี้เลนนะคะ หรือขี้ตมบ้านเรานั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ เขาก็จะอยู่แบบนี้ นี่นะคะ กบกับหอยนานะคะ นี่นะคะ ก็จะเลี้ยงประมาณนี้นะคะ ก็จะเลี้ยงแบบ ระบบ อิงธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ กบก็จะ มุดอยู่ นี่ค่ะ ตามโคลนนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ กบน้อยนะคะ นี่เลยนะคะ